Pick a card สิ่งที่จักรวาลอยากบอกเรื่องความรักของคุณในตอนนี้ ตั้งจิตให้สงบ และเลือกไพ่ที่ดึงดูดคุณที่สุดนะคะ ใบที่หนึ่ง สอง หรือสาม เราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกใบที่หนึ่ง ไพ่ The Star พลังงานของการเยียวยาและความหวัง จักรวาลกำลังจะบอกคุณว่าคุณกำลังเดินทางออกจากช่วงที่หัวใจบอบช้ำ และเข้าสู่พลังงานใหม่ที่สดใสกว่าเดิม ความรักครั้งนี้ไม่ต้องรีบค่ะ เพราะทุกอย่างจะมาเมื่อคุณพร้อมเท่านั้น สำหรับบางคนไพ่ใบนี้คือ คนที่คุณเฝ้าฝันถึงกำลังเข้าใกล้คุณอย่างช้าๆ อย่าเพิ่งหมดศรัทธากับความรักนะคะ ความรักที่คุณสมควรได้รับกำลังจะมาในจังหวะที่เหมาะสมค่ะ ไพ่ใบที่สอง The Tower พลังของการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็น จักรวาลกำลังเขย่าบางอย่างในชีวิตคุณ เพื่อให้สิ่งที่ไม่มั่นคงหลุดออกไปค่ะ อาจจะเป็นคน ความสัมพันธ์ หรือว่าความคาดหวังเก่าที่ต้องถึงเวลาปลดปล่อย แม้จะรู้สึกเจ็บ แต่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเพื่อเคลียร์ทางให้ความรักที่แท้จริงเข้ามาค่ะ ไพ่ใบที่สาม The Sun พลังของความสุข ความชัดเจน และความรักที่จริงใจ จักรวาลอยากบอกคุณว่าคุณอยู่ในพลังงานแห่งความรักที่สูงมาก ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่ ความสุขจากภายใน จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ บางคนอาจได้พบกับคนที่ทำให้คุณยิ้มได้โดยไม่ต้องพยายาม เลือกไพ่กองไหนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์เลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าตรง นั่นคือจักรวาลกำลังพูดกับคุณอยู่ค่ะ